สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อค่อนข้างท้าทายความคิดกันสักหน่อยค่ะ คือเรื่องอจินไตย
ครับผมคำว่าอจินไตย
ค่ะ เป็นคำที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่ความหมายนี่ลึกซึ้งมาก คือเป็นสิ่งที่แบบว่าอยู่เหนือขอบเขตการรับรู้หรือเกินความคิดปกติของเราจะไปถึงได้นะคะ
ครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะมันเหมือนชวนให้เราเอ่อตั้งคำถามถึงขีดจำกัดของปัญญาตัวเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ โดยอ้างอิงจากแนวคิดในทางพุทธศาสนาที่พูดถึงอจินไตยสี่หรือสี่สิ่งที่แบบคิดไปก็ไม่ถึงนั่นเอง
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจก่อนว่าอจินไตยนี่คืออะไรกันแน่
ครับ
แล้วทำไมถึงบอกว่าคิดไปก็ไม่ถึง มีอะไรบ้าง แล้วก็สำคัญเลยคือการเข้าใจเรื่องนี้มันให้แง่คิดอะไรกับเรา หรือเอาไปปรับใช้กับมุมมองชีวิตได้ยังไงบ้าง
ครับผม
เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางคำถาม ยิ่งคิดยิ่งซับซ้อน หรือบางเรื่องมันอาจจะอยู่นอกเหนือแบบขอบเขตที่ปัญญาเราจะไปถึงจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เรามาสำรวจกันค่ะ
ครับ เริ่มต้นที่ความหมายเลยไหมครับคำว่าอะจิงไต
ได้เลยค่ะ แปลตรงๆว่าอะไรนะคะ
คือคำนี้มาจากภาษาบาลีนะครับ แปลได้ว่า สิ่งที่ไม่ควรคิด หรืออีกในหนึ่งก็คือ สิ่งที่คิดไปก็ไม่ถึง
อ๋อ ไม่ควรคิด นี่คือห้ามคิดเลยเหรอคะ
เอ่อ ไม่เชิงว่าห้ามคิดเด็ดขาดนะครับ ต้องขยายความนิดหนึ่ง คือคำว่าไม่ควรคิดเนี่ย ไม่ได้หมายถึงการห้ามสงสัยไปซะหมด แต่เป็นการชี้ให้เห็นมากกว่าว่า การพยายามใช้ความคิดแบบปกติของเราเนี่ย ไปขบคิดเรื่องเหล่านี้มากๆ แบบหมกมุ่นเลยนะ
ค่ะ
มันอาจจะนำไปสู่คำตอบสุดท้ายที่ชัดเจนจริง ๆ นะครับ กลับกันอาจจะพาเราไปสู่ความสับสน ฟุ้งซ่าน หรือบางทีก็เสียเวลาไปเปล่า
เหมือนกับว่าเครื่องมือที่เราใช้คือความคิดแบบโลกโลก หรือความคิดสามัญเนี่ย มันอาจจะไม่พอหรือไม่เหมาะกับเรื่องพวกนี้
ๆ ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ เพราะเรื่องเหล่านี้มันมีความละเอียด หรือบางทีก็กว้างใหญ่มาก เกินขีดความสามารถของปัญญาคนทั่วไปจริง ๆ การครุ่นคิดไปมากๆ ก็เลยไม่นำไปสู่ทางออกที่เป็นประโยชน์โดยตรง หรืออาจจะไม่ช่วยแก้ทุกข์ในใจเท่าไหร่ครับ
อืม
พระพุทธองค์ท่านก็เลยชี้แนะให้เข้าใจขอบเขตตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้หันมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เอ่อปฏิบัติได้จริง แล้วก็นำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้มากกว่าครับ
น่าสนใจมากค่ะที่บอกว่ามี สี่ ประการ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ประการแรกคืออะไรคะ
ประการแรกนะครับ คือ พุทธวิสัย
พุทธวิสัย
ครับคำนี้หมายถึงขอบเขตแห่งพระปัญญาญาณ หรือก็คือความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ความสามารถที่เอ่อเรียกว่าไม่มีขีดจำกัดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผลมาจากการตรัสรู้อันสมบูรณ์ของพระองค์ครับ
พอพูดถึงพระปัญญาของพระพุทธเจ้าก็นึกถึงความรู้ที่กว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ อย่างการรู้แจ้งความจริงสูงสุดอริยสัจสี่หรือความสามารถพิเศษต่างๆ ที่เราเคยได้ยินกัน
ใช่ครับ รวมถึงความเข้าใจอย่างถ่องแท้มากๆ ในเรื่องเอ่อกลไกของกรรม แล้วก็ผลของกรรมหรือวิบาก ว่าการกระทำไหนมันส่งผลยังไง เมื่อไหร่กับใคร ซึ่งมันซับซ้อนมากนะครับ
ค่ะ
หรือการหยั่งรู้อุปนิสัยความพร้อมของแต่ละคน หรือที่เรียกว่าเวนยศาสตร์นะครับ ว่าควรจะสอนธรรมะด้วยวิธีไหนเขาถึงจะเข้าใจได้ดีที่สุด
อืม
หรือแม้แต่ความรู้เกี่ยวกับความเป็นไปของจักรวาล วัฏจักรของโลก การเกิดดับของยุคต่างๆ ที่มันสัมพันธ์กับกฎธรรมชาติแล้วก็กฎแห่งกรรมด้วย
โห แค่ฟังก็รู้สึกว่ามันกว้างใหญ่แล้วก็ลึกซึ้งมากๆแล้วค่ะ แล้วทำไมพุทธวิสัยถึงเป็นสิ่งที่คิดไปก็ไม่ถึงล่ะคะ เป็นเพราะข้อมูลมันเยอะหรือว่ามีเหตุผลอื่นอีก
เหตุผลหลักๆ เลยนะครับ คือเรื่องระดับของปัญญาที่มันต่างกันมากจริงๆ
ค่ะ
เอ่อเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ อาจจะเหมือนเด็กอนุบาล พยายามจะทำความเข้าใจทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์หรือกลศาสตร์ควอนตัมอะไรแบบเนี้ย
อ๋อค่ะ
คือต่อให้เด็กคนนั้นฉลาดแค่ไหนในระดับของเขาเองอะครับ แต่เครื่องมือทั้งปัญญา หรือตรรกะ หรือประสบการณ์ก็ยังไม่พอที่จะเข้าถึงความซับซ้อนระดับนั้นได้
เข้าใจค่ะ
ปัญญาของมนุษย์ทั่วไป เมื่อเทียบกับพุทธปัญญา ก็มีความต่างในระดับที่เอ่อคล้ายๆกัน การพยายามคิดตาม คาดเดา วิเคราะห์ ด้วยตรรกะปกติ มันก็เลยไปไม่ถึงแก่นแท้จริง ๆ ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณข้อมูล แต่เป็นระดับของความเข้าใจที่ต่างกันเลย แล้วการเข้าใจข้อจำกัดตรงนี้ มันให้แง่คิดอะไรกับเราบ้างคะ
แง่คิดสำคัญเลยคือการรู้จักวางครับ วางความพยายามที่จะเข้าใจในสิ่งที่เราอาจจะไม่มีทางเข้าใจได้ทั้งหมด ด้วยวิธีคิดแบบเดิมๆมันสอนให้เราตระหนักถึงขีดจำกัดของตัวเอง
อืม
แล้วก็แทนที่จะหมกมุ่นกับสิ่งที่มันเกินหยั่งรู้เนี่ย ให้หันมาใส่ใจกับคำสอนที่พระพุทธองค์ท่านเปิดเผยไว้แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่เรานำมาปฏิบัติได้จริง
ค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่นการฝึกสติ การรักษาศีล การทำความดี การฝึกสมาธิ การเจริญปัญญาพวกนี้ครับ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เป็นประโยชน์โดยตรง แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราได้จริง
เหมือนการเปลี่ยนจุดโฟกัสจากการพยายามรู้ให้เท่า มาเป็นการลงมือทำตามในสิ่งที่ท่านชี้แนะไว้แล้ว เพื่อประโยชน์ตัวเอง
ๆ ถูกต้องเลยครับ เป็นการใช้พลังงานทางปัญญาอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็ตรงเป้าหมายมากขึ้นครับผม
ชัดเจนเลยค่ะ งั้นไปต่อกันที่ประการที่สองนะคะ ฌานวิสัย หรือขอบเขตสภาวะจิตของผู้ได้ฌานคำว่าฌานนี่คืออะไรคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหม
ครับ ฌานถ้าพูดง่ายๆก็คือ สภาวะที่จิตสงบมากๆนะครับ ตั้งมั่นแน่วแน่อยู่กับอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่อง มีความประณีตแล้วก็ปลอดโปร่งจากความคิดฟุ้งซ่านหรืออารมณ์ขุ่นมัวต่างๆ ที่เราเรียกว่านิวรณ์
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นผลจากการฝึกสมาธิอย่างชำนาญ จิตจะมีคุณภาพที่ต่างจากจิตปกติเรามาก คือจะนิ่ง สงบ แล้วก็มีกำลังมากกว่าเยอะเลยครับ
เคยได้ยินเหมือนกันค่ะว่าคนที่เข้าฌานได้เนี่ยจะสัมผัสกับความสุข ความสงบภายในที่มันลึกซึ้งละเอียดอ่อนมากๆกว่าความสุขทางโลกทั่วไป จนเราๆนี่นึกตามได้ยากเลย
เป็นอย่างนั้นเลยครับ เพราะจิตในชีวิตประจำวันของเราส่วนใหญ่อะมันจะวิ่งพล่านไปกับความคิดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่จิตในสภาวะฌานจะนิ่ง แล้วก็มีคุณภาพที่ต่างออกไป ซึ่งก็มีหลายระดับขั้นนะครับ ตั้งแต่ระดับต้นๆที่จิตเริ่มสงบจากกิเลสหยาบๆ ไปจนถึงระดับที่ละเอียดขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นอุเบกขาเด่นชัด หรือแม้แต่ระดับที่สูงกว่านั้นคืออรูปฌานที่แนบแน่นกับอารมณ์ที่เป็นนามธรรมล้วนๆเลย
การที่มันเป็นสภาวะภายในที่ละเอียดอ่อนมากๆแบบนี้เองใช่ไหมคะ ที่ทำให้ฌานวิสัยเป็นอจินไตย
ใช่เลยครับ เพราะมันเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลหรือ subjective experience อย่างแท้จริงเลย
อืม
เหมือนเราพยายามอธิบายรสชาติทุเรียนหมอนทองให้คนที่ไม่เคยกินฟัง หรือพยายามบรรยายความงามของภาพวาดให้คนตาบอดสีเข้าใจนะครับ
ค่ะ นึกภาพออก
ต่อให้เราใช้คำพูดเปรียบเปรยดีแค่ไหน คนฟังก็รับรู้ได้แค่ระดับความคิด แต่เขาไม่อาจสัมผัสสภาวะ หรือความรู้สึกนั้นจริง ๆ ได้
เหมือนกับว่าต้องไปชิม หรือเห็น หรือรู้สึกด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะเข้าใจจริง ๆ
แน่นอนครับ การฟังคำอธิบาย หรืออ่านจากตำรา มันเป็นแค่ข้อมูลทางทฤษฎีเนาะ มันไม่ใช่การเข้าถึงสภาวะนั้นจริง ๆ คนที่ไม่เคยฝึกสมาธิ หรือยังเข้าไม่ถึงสภาวะฌาน ก็ไม่อาจเข้าใจความสุข ความสงบ หรือความละเอียดของจิตระดับนั้นได้ด้วยการคิดตามหรือจินตนาการเอาอย่างเดียวครับ
งั้นแง่คิดจากเรื่องฌานวิสัยนี่ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ มันบอกอะไรเราบ้างคะ
ข้อแรกเลยคือมันตอกย้ำความสำคัญของการลงมือปฏิบัติครับผม ถ้าอยากรู้อยากเข้าใจสภาวะเหล่านี้จริง ๆ ก็ต้องฝึกฝนด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่นั่งคิดหรืออ่านเอาอย่างเดียว
ค่ะ
สอง คือสอนให้เรามีความถ่อมตนทางปัญญา ไม่ด่วนตัดสินหรือปฏิเสธในสิ่งที่เรายังไม่เคยสัมผัส เพียงเพราะมันอยู่นอกเหนือประสบการณ์ของเรา
อืม จริงค่ะ
และ สาม ซึ่งสำคัญมากคือฌานเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดนะครับ แม้จะให้ความสุขสงบมาก แต่ในทางพุทธศาสนาถือเป็นเพียงฐานหรือเครื่องมือที่ทำให้จิตมีกำลัง มีความพร้อมที่จะนำไปใช้เจริญปัญญาต่อ เพื่อเห็นความจริงของกายใจตามที่เป็นจริง ซึ่งจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์จริง ๆ ไม่ใช่ให้เราหลงติดอยู่แค่ในความสุขสงบนั้น
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนฌานการลับมีดให้คม เพื่อจะนำไปใช้ตัดสิ่งที่ต้องตัดต่อไป ไม่ใช่แค่ชื่นชมว่ามีดคมจังเลยอย่างเดียว
ใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับผม
ค่ะ ต่อไปประการที่ สาม กรรมวิบาก หรือผลแห่งกรรมที่ซับซ้อน เรื่องนี้น่าจะคุ้นหูคนไทยที่สุดแล้วนะคะ หลักการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ใช่ครับ เป็นกฎแห่งเหตุและผลพื้นฐานเลย ที่ว่าการกระทำหรือกรรม โดยมีเจตนาทั้งทางกาย วาจาใจเนี่ยย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์หรือวิบากเสมอ เป็นกฎธรรมชาติที่ยุติธรรม ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ครับ
แต่ถ้าหลักการมันตรงไปตรงมาแบบนี้ทำไมถึงจัดเป็นอจินไตยล่ะคะ อะไรคือความซับซ้อนที่ว่าเหรอคะ
ความซับซ้อนมันอยู่ตรงกระบวนการให้ผลของกรรมนี่แหละครับ มันไม่ใช่สมการง่าย ๆ แบบทำหนึ่งได้หนึ่งเสมอไป
อืม
อย่างแรกเลย คือผลที่เราได้รับในปัจจุบัน มันไม่ได้มาจากกรรมเดียวที่เราเพิ่งทำแต่เป็นการผสมผสานกันระหว่างกรรมเก่าในอดีตชาติ กับกรรมใหม่ในชาตินี้
ค่ะ
เหมือนกับอาหารจานหนึ่ง รสชาติมันไม่ได้มาจากวัตถุดิบเดียว แต่มาจากการผสมปรุงแต่งของส่วนผสมหลายอย่างรวมกัน
หมายความว่าชีวิตเราเหมือนเป็นผลรวมของกรรมมากมาย ทั้งดีไม่ดีที่เคยทำมา ทั้งในอดีตและปัจจุบัน
ถูกต้องครับ และยังมีความซับซ้อนเรื่องลำดับการให้ผลอีก มีทั้งกรรมหนักที่ให้ผลก่อน กรรมเบาให้ผลทีหลัง บางกรรมอาจจะถูกกรรมอื่นที่หนักกว่ามาขัดขวางหรือตัดรอน
ตัดรอน
ครับ คือทำให้ยังไม่ส่งผลหรือส่งผลน้อยลงไป บางกรรมทำวันนี้อาจจะยังไม่เห็นผลทันที ต้องรอปัจจัยอื่น ๆ หรือรอเวลาที่เหมาะสม เหมือนปลูกต้นไม้ก็ต้องรอเวลาเติบโต ไม่ใช่ปลูกปุ๊บได้กินผลปั๊บนะครับ
ค่ะ แล้วที่บอกว่าแปลส่งผลลึกซึ้งต่อชีวิตเรามาก ๆ เช่น รูปร่างหน้าตา สติปัญญา อายุขัย หรือสภาพแวดล้อมที่เราเกิด อันนี้ก็เป็นผลจากกรรมที่ซับซ้อนนี้ด้วย
ตามหลักคำสอนเป็นอย่างนั้นครับ ซึ่งความเชื่อมโยงพวกนี้มันซับซ้อนมากจริง ๆ ยากที่เราจะมองเห็นด้วยตาเปล่าหรือสืบสาวด้วยความคิดปกติได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ลองนึกภาพใยแมงมุมที่มันโยงใยกันสลับซับซ้อนมากๆ การกระทำจุดหนึ่ง มันอาจจะส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งเครือข่ายในแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ครับ
ฟังดูแล้วการจะเข้าใจกลไกกรรมวิบากทั้งหมดนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนธรรมดาธรรมดาอย่างเรา
ใช่ครับ เพราะต้องอาศัยความสามารถพิเศษในการระลึกชาติ หรือปุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วก็การเห็นการเกิดดับของสัตว์ทั้งหลายตามกรรม หรือจุตูปปาตญาณ ซึ่งมีเฉพาะในพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์บางองค์เท่านั้น
ๆ ค่ะ
สำหรับคนทั่วไป การพยายามคิดหาเหตุผลว่าทำไมชีวิตเราต้องเจอเรื่องนี้ทำไมคนนั้นดูโชคดีกว่าเราจัง นอกจากจะหาคำตอบที่แท้จริงไม่ได้แล้วเนี่ย ยังอาจจะนำไปสู่ความฟุ้งซ่าน ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความอิจฉาริษยา หรือบางทีก็ท้อแท้สิ้นหวังไปเลยก็ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นการเข้าใจว่ากรรมวิบากเป็นอจินไตยมันให้บทเรียนอะไรกับเราคะ ในเมื่อเรามองไม่เห็นความเชื่อมโยงทั้งหมด
บทเรียนสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือถึงแม้เราจะมองไม่เห็นกรรมเก่า หรือไม่เข้าใจกลไกทั้งหมด แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ แล้วก็รับผิดชอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือกรรมใหม่ที่เรากำลังสร้างอยู่ในปัจจุบันนี้
อ๋อ ปัจจุบันสำคัญที่สุด
ใช่ครับ แทนที่จะมัวเสียเวลาครุ่นคิดถึงอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ให้เราหันมามุ่งมั่นทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทั้งความคิดคำพูดและการกระทำของเราเองครับ
เหมือนกับว่าไม่ต้องไปพยายามแกะรอยแผนที่เก่าที่ซับซ้อน แต่ให้ตั้งใจวาดแผนที่ใหม่ในวันนี้ให้ดีที่สุด
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก และให้เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมนะครับว่า การทำความดีไม่มีวันสูญเปล่าแน่นอน แม้ผลอาจจะยังไม่ปรากฏทันที แต่มันได้ถูกบันทึกและรอวันส่งผลแน่ๆ
ค่ะ
เหมือนเมล็ดพันธุ์ดีที่เราหว่านลงดินแล้ว ย่อมมีวันงอกเงย ให้เปลี่ยนโฟกัสจากคำถามว่าทำไม เป็นฉันจะทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้างในตอนนี้
เป็นมุมมองที่สร้างพลังใจแล้วก็เน้นการลงมือทำในปัจจุบันมาก ๆ เลยค่ะ ยอดเยี่ยมเลย มาถึงประการสุดท้ายแล้วนะคะ โลกจินตา การคิดคำนึงถึงเรื่องโลกและจักรวาล อันนี้น่าจะโดนใจนักคิด นักปรัชญาหรือแม้แต่นักวิทยาศาสตร์เลยนะคะ
ใช่ครับ โลกจินตาก็คือ การครุ่นคิด การพิจารณาหาคำตอบเกี่ยวกับคำถามใหญ่ ๆ เกี่ยวกับธรรมชาติของโลก จักรวาลแล้วก็ความเป็นไปต่างๆ ครับ
คำถามคลาสสิกเลยใช่ไหมคะ เช่น โลกนี้มีจุดเริ่มต้นไหม จักรวาลมีที่สิ้นสุดหรือเปล่า
ครับผม
ใครสร้างโลก มีสิ่งมีชีวิตอื่นนอกโลกไหม ตายแล้วไปไหน อะไรทำนองนี้
คำถามเหล่านี้สะท้อนความใฝ่รู้ของมนุษย์ที่มีมาทุกยุคทุกสมัยเลยครับ
แต่ทำไมการคิดเรื่องเหล่านี้ถึงถูกจัดเป็นอจินไตย หรือสิ่งที่ไม่ควรหมกมุ่นล่ะคะ ทั้งๆที่มันดูเป็นการแสวงหาความรู้ที่น่าสนใจมากๆเลย
เอ่อ มีหลายเหตุผลประกอบกันนะครับ อย่างแรกเลยคือขอบเขตของมัน จักรวาลนี่มันกว้างใหญ่ไพศาล เกินกว่าประสาทสัมผัส หรือเครื่องมือใด ๆ ของมนุษย์จะไปสำรวจได้ครอบคลุมทั้งหมดจริงๆ
ค่ะ
การใช้ตรรกะ หรือการคาดการณ์เพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับจุดเริ่มต้น หรือจุดสิ้นสุดของสิ่งเหล่านี้ มันก็เลยเป็นเรื่องที่เอ่อเกินกำลังสติปัญญาเราไปมาก
อย่างที่สองคือหลายคำถามเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้อย่างชัดเจน
ใช่ครับ แม้แต่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันที่ก้าวหน้าไปมาก ก็ยังไม่สามารถให้คำตอบสุดท้ายที่แน่ชัดกับคำถามพื้นฐานเหล่านี้ได้ ยังเป็นเพียงทฤษฎีหรือแบบจำลองที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้อีกในอนาคต
ค่ะ
และเหตุผลที่สำคัญที่สุดในมุมมองทางพุทธศาสนานะครับ คือการหมกมุ่นกับคำถามเหล่านี้มากเกินไป มันไม่นำไปสู่เป้าหมายหลัก
คือการดับทุกข์
ถูกต้องครับ คือการดับความทุกข์ในใจ มันอาจจะให้ความรู้ทางโลก หรือความเพลิดเพลินทางปัญญา แต่มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหากิเลส ความโลภโกรธหลง หรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในชีวิตประจำวันของเราโดยตรงนะครับ
แล้วพระพุทธเจ้าท่านทรงมีมุมมองต่อเรื่องพวกนี้ยังไงคะ พระองค์ทรงรู้คำตอบไหม
ตามคำสอนเชื่อว่าพระองค์ทรงรู้ความจริงเหล่านี้ด้วยพระปัญญาญาณนะครับ แต่พระองค์ไม่ทรงเน้นนำมาสอน หรืออธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับกำเนิดโลก หรือจักรวาลวิทยามากนัก
เอ้า ทำไมล่ะคะ
เพราะทรงเห็นว่ามันไม่ใช่หนทางตรงสู่การพ้นทุกข์ สิ่งที่ทรงเน้นย้ำให้เราหันมาสนใจมากๆ คือโลกภายใน
โลกภายใน
ครับ ก็คือกายและใจของเรานี่เอง ดังที่มีพุทธพจน์ตรัสไว้นะครับว่า โลก เหตุให้เกิดโลก ความดับโลก และหนทางดับโลก ล้วนอยู่ในร่างกายที่ยาวประมาณวา หนาประมาณคืบนี้เอง
อ๋อ หมายความว่าแทนที่จะไปสำรวจจักรวาลภายนอก ให้หันกลับมาสำรวจจักรวาลภายใน คือทำความเข้าใจเรื่องทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ แล้วก็หนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ หรืออริยสัจสี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับเราโดยตรง แล้วก็แก้ไขได้จริง
ถูกต้องครับผม การมัวแต่คิดเรื่องที่ไกลตัว เกินกว่าจะพิสูจน์หรืออย่างรู้ได้ มันก็ เอ่อ เหมือนคนป่วยที่มัวแต่ถามรายละเอียดตัวยาหรือประวัติหมอ แทนที่จะลงมือกินยาเพื่อรักษาโรค
ค่ะ
หรือเหมือนคนที่หลงทาง แล้วมัวแต่นั่งวิเคราะห์แผนที่จักรวาล แทนที่จะดูแผนที่เฉพาะหน้าที่นำทางออกจากป่าให้ได้ก่อน
การเปรียบเทียบเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ งั้นบทเรียนจากโลกจินตนานี้คืออะไรบ้างคะ
ข้อแรกเลยคือการยอมรับความไม่รู้ในบางเรื่องครับ การตระหนักว่ามีบางสิ่งที่เราอาจจะไม่มีวันรู้คำตอบสุดท้าย ด้วยสติปัญญาแบบมนุษย์เราเนี่ย ถือเป็นปัญญาอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ความล้มเหลว
อืม
มันช่วยให้เราไม่ยึดติดกับความคิดหรือทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งจนเกินไป ข้อ สอง คือ การเลือกใช้พลังงานทางปัญญาอย่างชาญฉลาด ให้หันมาสนใจสิ่งที่แก้ปัญหาได้จริงในชีวิต ก็คือความทุกข์และกิเลสในใจเรา แทนที่จะฟุ้งซ่านไปกับคำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน
ค่ะ
และข้อ สาม คือ กลับมาให้ความสำคัญกับการศึกษาโลกภายใน คืออริยสัจสี่ ซึ่งเป็นแก่นคำสอนที่เป็นประโยชน์สูงสุดในการดำเนินชีวิตและพัฒนาจิตใจครับ
สรุปแล้วนะคะ อจินตยทั้งสี่ประการที่เราคุยกันมาวันนี้ ทั้งพุทธวิสัยคือความรู้แจ้งของพระพุทธเจ้า ฌานวิสัย สภาวะจิตในฌาน กรรมวิบาก กลไกของกรรมที่ซับซ้อน แล้วก็โลกจินตา การคิดเรื่องจักรวาล
ครับผม
ล้วนชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลย คือการตระหนักถึงขอบเขตของความคิดและปัญญาแบบสามัญของมนุษย์เรานี่เอง
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้ง หรือกว้างใหญ่เกินกว่าที่การคิดตามตรรกะ การวิเคราะห์ หรือการคาดเดาแบบปกติของเรา จะเข้าถึงแก่นแท้ได้ทั้งหมด
และที่บอกว่าไม่ควรคิดก็ไม่ใช่การปิดกั้นความอยากรู้นะคะ แต่เป็นการเตือนว่าการหมกมุ่นในสิ่งเหล่านี้อาจไม่ให้คำตอบสุดท้าย และที่สำคัญคือมันอาจจะดึงเราออกจากเป้าหมายที่แท้จริง
ครับ
คือการลงมือปฏิบัติเพื่อพัฒนาตนเอง แล้วก็ลดละความทุกข์ตามแนวทางที่ปฏิบัติได้จริง เช่นการฝึกสติ การเข้าใจอริยสัจ การดำเนินตามมรรคแบบนี้
ครับผม การเข้าใจเรื่องอจินไตยอ่ะจึงไม่ใช่เรื่องน่าหดหู่ว่า โอ้ เราไม่รู้อะไรตั้งเยอะแยะ แต่กลับเป็นประโยชน์มากๆนะครับ มันช่วยให้เราไม่เสียเวลาไปกับการแบบว่า ติดกับดักทางความคิด ในเรื่องที่อาจจะไม่มีวันหาข้อสรุปได้ด้วยวิธีคิดแบบเดิมๆทำให้เราสามารถจัดลำดับความสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็เลือกใช้พลังงานทางความคิดไปในทางที่เป็นประโยชน์จริง ๆ ได้
เหมือนเป็นการเคลียร์พื้นที่ในสมองให้เราโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญแล้วก็ทำได้จริงมากกว่า
ใช่เลยครับ เป็นอย่างนั้นเลย และยังช่วยปลูกฝังความถ่อมตนทางปัญญา หรือ intellectual humility ให้เรารู้ว่าโลกนี้มันมีความลึกลับ ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ทั้งหมดจริงๆ
ค่ะ
การยอมรับความไม่รู้นี้ได้ จะทำให้ใจเราเปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็หันมามุ่งเน้นพัฒนาสิ่งที่อยู่ในขอบเขตอำนาจของเราจริง ๆ นั่นก็คือความคิดคำพูด และการกระทำในปัจจุบันของเรานี่เองครับ
เป็นแง่คิดที่นำไปปรับใช้ได้ดีมากเลยค่ะ การสำรวจเรื่องอจินไตยวันนี้ ก็คงทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่า การยอมรับขีดจำกัดทางความคิดในบางเรื่องเนี่ย ไม่ใช่การปิดกั้น แต่เป็นการเปิดทางให้เราใช้ปัญญาอย่างถูกจุด มุ่งสู่สิ่งที่สร้างประโยชน์และความสงบสุขในชีวิตจริงได้ดีกว่า
ครับผม และก่อนจะจบการสนทนาวันนี้ ผมอยากจะฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้สักหน่อยนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
จากที่เราคุยกันว่า การยอมรับความไม่รู้ในเรื่องอจินไตยเหล่านี้ อาจเป็นปัญญาอย่างหนึ่ง ลองนำแนวคิดนี้ไปสำรวจในชีวิตประจำวันดูไหมครับว่า มีเรื่องอื่น ๆ อีกหรือเปล่า ที่เราอาจจะกำลังครุ่นคิด วนเวียน หาคำตอบ หรือพยายามจะควบคุมมัน แต่ก็ไม่พบทางออกเสียที
อืม น่าคิดค่ะ
บางทีการลองปล่อยวางจากความพยายามที่จะคิดหาคำตอบ หรือควบคุมสิ่งนั้น แล้วหันมาใส่ใจกับการลงมือทำในสิ่งที่เราทำได้จริง และเป็นประโยชน์ในปัจจุบัน อาจจะเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดกว่า แล้วก็นำความสุขสงบมาให้เราได้มากกว่าหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้กลับไปทบทวนตัวเองจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ